ผมชื่อจริงชื่อสุพจน์นามสกุลนพคุณ ส่วนใหญ่เขาเรียกผมว่าลุงหมู ผมเป็นคนไร้บ้าน แต่ว่าคนไร้บ้านในฐานะของผมก็คือไม่ได้หมายความว่าจะมานอนเหมือนอย่างคนที่ทั่วไปที่มานอนตามสวนตามข้างทางเนี่ยไม่ใช่ผมเป็นคนไร้บ้านซึ่งผมนั่งรถไฟมาจากหัวลำโพงตรงมาที่โรงเฉพาะแต่ตอนนั้นผมกำลังจะหาที่อยู่ ซึ่งตอนนั้นมีอยู่2ที่ที่แรกคือที่เพชรบูรณ์เขาจะให้ผมไปทำสวน แต่ว่าปรากฏว่าอาจจะมีปัญหาเนื่องจากว่าเขาคิดว่าผมคงไปไม่นานนะเดี๋ยวไปอยู่แล้วปั๊บเดี๋ยวออกกลับมาอะไรเงี้ยเขาคงเสียโอกาสไม่มีคนทำต่ออะไรเงี้ยเขาเลยล้มเลิกผมก็เลยเคว้งอยู่พักหนึ่งอยู่ๆผมก็ไปดูโทรทัศน์อยู่รายการไทยพีบีเอสถูกทอดบริษัทพีบีเอสรายการที่นี่บ้านเฮาเขาจะมีเกี่ยวกับบ้านโฮมนี่แหละผมก็เลยตั้งใจเลยขึ้นรถไฟจากหัวลำโพงมาที่โดยตรงเลยสิ่งแรกที่ผมเห็นที่ตอนเข้ามาก็คือที่นี่แทบจะไม่มีต้นไม้เลยมีแต่ต้นไม้แห้งๆเต็มไปหมดพอดีผมมันชอบปลูกต้นไม้ไงสิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือผมจะทำให้ที่นี่พื้นที่สีเขียวให้ได้ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละได้กระดานซื้อต้นไม้มาเจ้าของร้านไม่ว่า ท่านสนนี่เห็นแล้วชอบปลูกต้นไม้ไง ผมขายต้นไม้ได้เขาก็ไม่คิดตังค์กับผมนะ คือเขาก็ให้ผมขายแหละ แต่ว่าผมอยู่ที่ขึ้นปีที่5แล้ว ปีกว่าแล้วตอนนี้ผมมาที่27มีนาก็คือหลังจากเฟลจากเพชรบูรณ์นะ ก็คือที่ไหนก็ได้ ถ้าเขาแบบมีที่พักให้ผมอะไอ้เรื่องกินเราหาอะไรเราก็พอจะมีตังมาไม่ได้มาตัวเปล่าไม่ได้ไม่มีตังมาเลยนะเดินมีตังมาอยู่คงจะพออยู่ ได้ในระดับหนึ่งกว่าที่เราจะขยับตัวได้แล้วตัวเนี้ยใช่ไหมผมว่าอย่างนี้ตอนนั้นที่มีคนเยอะแยะว่าเยอะกว่านี้เต็มหมดอะเท่ากับผมลอยเป็นคนหลังๆสุดอะแต่ปัจจุบันนี้ผมเป็นคนที่อยู่นานที่สุด แล้วก็หลังจากที่อยู่นี่มาก็ผมก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยกันที่เห็นเนี่ยแล้วก็เริ่มจะมีงานก็คือตอนนั้นก็คือมีงานหลังทำหมดอะบ้านโฮมเราเนี่ยให้เป็นแค่ที่พักพิงเฉยๆนะครับแต่งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้แหละดูแลต้นไม้แหละใช่ไหมแล้วก็ อยู่มาช่วงหนึ่งผมก็ ไปทำงานอยู่ที่ตลาดกินแมนเก็ตนี่แหละ โดยที่เจ้าของตลาดเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของ คุณน้ำนี่แหละ ก็ให้ทำ เป็นได้สักระยะหนึ่งก็มีคนติดต่อให้ผมไปดูแลต้นไม้แถวตลาดลำไม้ ก็ถามผมว่าเอาจะไปอยู่ให้ได้ไหมผมได้แต่ว่ายกเว้นว่าวันศุกร์ผมขอไม่ไปเพราะว่าผมยังทำงานที่ตลาดกินมาร์เก็ตถ้าเขาโอเคผมก็ทำให้เขาแต่ถ้าเขาไม่โอเคผมไม่ทำโอ้เขาโอเค ทำอยู่แค่ประมาณสักพักหนึ่งเจ้าของร้านเขาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work แล้วเขาจะเลิกกิจการผมงั้นผมขออนุญาตทำต่อนะผมก็เลยจากลูกจ้างมาเป็นเจ้าของร้านแทน ระหว่างที่ผมเป็นอยู่ที่ร้านผมก็สะสมต้นไม้ไว้ก็เลยมีร้านเป็นของตัวเองอยู่ได้มาสักระยะหนึ่งมันก็เศรษฐกิจไม่ดีหลังจากนั้นก็คือ เลิกกันหมดอ่ะผมก็คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็ ทำให้มันเป็นนี่ไงใช่ไหมก็เลยขออนุญาตคุณนัทว่าต้นไม้ที่ผมอยู่ที่ร้านน่ะผมขอมาเก็บที่ศูนย์ได้ไหมนั้นก็เลยว่าเอามาเลยมาไว้ที่นี่อยากจะขายได้ตัวนั้นแต่ว่าความตั้งใจของผมคือว่าอยากจะมาให้กระศูนย์มากกว่าแต่ตอนเนี้ยคุณนัทไปได้งบประมาณมา จากกระทรวงพม.เพื่อสร้างห้องเช่าคนละครึ่งหรือห้องเช่าราคาถูกที่เราทราบอยู่ที่จะต่อไปเสร็จผมก็คุยแล้วว่าผมไปทำในสวนหย่อมก็คือความตั้งใจที่เนี้ย
บ้านย่าง หมู หมูย่างแบบโบราณเลยนะ ค่ะ อย่างบ้านเราจะคลุกซอสคลุกอะไรใช่ไหมอย่างนี้ไม่เขาคลุกเกลือ
วันศุกร์ไปหาผมได้อยู่ที่ตลาด มันอยู่ตรงไหนไหมตรงถนนตรงติ๊กเจ้าคอนะ ด้านหน้าจะติดเป็นปั๊มปตท.ติดกับธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาตะวันออกเฉียงเหนือคือวันศุกร์ก็จะปิดถนนเลยมีตั้งแต่เที่ยงถึงทุ่มหนึ่งผมก็ดูแลตลาดดูที่นั่นนะดูรถเข้าออกดูแม่ค้าพ่อค้าดูอะไรที่นั่นตลอดซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำมันเป็นช่วงโควิดไงเราต้องสแกนเงินเข้าอ่ะทุกคนต้องสวมแมสก็ไม่สวมห้ามเข้าอยู่ความเรียบร้อยอยู่ดูความปลอดภัยยิ่งให้ลูกค้าเขามาจับจ่ายใช้สอยอ่ะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผู้สูงวัยอ่ะเวลาซื้อของมันจะก้มๆยังไงไม่มองดูรถหรอก รถเวลาเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาอย่างเร็วอย่างเงี้ยถ้าชนเขาก็จะเกิดปัญหาไงผมก็มีการปรับปรุงไปปรับเปลี่ยนใหม่หมด โดยประสานงานกับเทศกิจขอแผงเหล็กคัน ติดป้ายไวนิลไม่ให้เข้าอะไรเนี่ยแต่ก็ยังมีรอดเหลือเข้ามาบ้างหน่อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมทำ แล้วก็ เคยเรียกไปก่อนเพราะว่าผมต้องไปช่วย พ่อค้าแม่ค้าที่ช่วยของมาขายเนี่ยกางเต็นท์กางร่ม ผมก็คิดว่าผมคงไม่ลำบากอะไรนะเพราะว่าหนึ่งก็คือจากตัวเราด้วยแหละเราไม่ทำตัวแล้วลำบากมันก็ไม่ลำบากส่วนที่แย่คือใหม่ๆเนี่ยผมมาใหม่ๆคือต้องเข้าใจนะผมเป็นคนกรุงเทพนะเกิดกรุงเทพอยู่หนองบัตรกรุงเทพมาตลอดเลยมาอยู่ที่นี่ผมเหมือนกับไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยอะไม่มีญาติไม่มีพี่น้องมีคนรู้จักไม่มีอะไรเลยนะมีความเครียดเหมือนกันก็คือไม่มีใครเลยจะอยู่ยังไงแต่ว่าด้วยความผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้มันก็ทำให้ผ่อนคลายอะไรไปได้ ผมได้มีโอกาสที่เขาสนับสนุนในผมนะ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของที่บ้านนี่แหละมีไปประชุมหรือไปเกี่ยวเรื่องคนไร้บ้านก็จะมีชื่อผมตลอดทุกเวผมไม่ว่างแล้วก็มีอยู่ประมาณปีไหนอะผมได้เกียรติบัตรนะเป็นคนดีของทำคุณประโยชน์ให้กับสกุลได้เลยพระคุณแต่กบเป็นว่านายนี่ที่นี่ได้ทำประโยชน์ให้นี่ รู้สึกจะเป็นรับที่เขาจำนี้ผิดนะข้อประชุมของสารกลางแห่งสีดูภาคคุณใจ แล้วก็ สิ่งภาคภูมิใจก็คือ เวลาใครมาก็จะชื่นชมผมเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจสามารถทำให้ผมได้มีงานเกิดจากต้นไม้เนี่ยต้นไม้ทำให้ผมมีงานทำนะเนี่ย คนไร้บ้านจริงๆเนี่ยบางทีจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่ไร้บ้านนะครับเขาจะมีปัญหาด้านครอบครัวบางคนมีบ้านก็มีแต่เขาอยู่บ้านไม่ได้ก็เลยต้องออกอยู่ตามนี้ไงถูกไหมฮะบางคนมีบ้านหมดนะแต่ไม่อยากกลับบ้านบ้านมีปัญหาบ้านแตกสลายขาดทะเลาะกันหลุมไม่ได้แบบนี้ก็ออกมาเผชิญชีวิตอะไรประมาณนี้แต่คนที่เขากลับไปก็มีผมอยู่ที่ไหนก็ตามทุกวันนี้เขาจะถามผมว่าไอ้เด็กตลาดกินมาเก็ตเนี่ยลุงอยู่ที่ไหนผมคนไร้บ้านครับผมให้เครดิตคนไร้บ้านตลอดไปอยู่ตลาดรันไหมผมคนไร้บ้านครับก็ยังทำไมคนไร้บ้านมีร้านตัวเองอ่ะก็ทำไมมันมีไม่ได้ใครอ่ะก็คือผมพยายามที่ทำให้ศักดิ์ศรีคนไร้บ้านเนี่ยมีศักดิ์ศรี